เด่นร้อยหน่วยในตำนานที่ใช้เองประจำทุกงวด มีทั้งเดินดีและเดินไม่ดี มาแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวแนะนำให้นะครับ ว่าใช้ยังไงนะครับ มีทั้งสูตรเดินดีและสูตรเดินไม่ดี ก็มีหลุดบ้างเนาะสูตรตำนาน สูตรในตำนานเป็นสูตรเก่าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับ เดี๋ยวแนะนำให้เด้อ ว่าควรจะใช้สูตรไหนไปกันเลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับ เป็นเด่นร้อยหน่วยในตำนานเป็นสูตรเก่าๆนะครับก็เลยเรียกว่าสูตรในตำนาน งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรม สามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับแนวทางรัฐบาลฟรีๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาเริ่มที่แผ่นที่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ โอเค นะครับเด่นร้อยหน่วยแปดตัวนะครับทะลุโปรแกรม หกร้อยแปดสิบหกงวด จากปีหกหนึ่งนะครับ เป็นสูตรเก่าๆทั้งหมดนะครับมีอยู่ห้าใบ ให้ดูด้านล่างนะครับสำหรับเลขเด่นเลขชนนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับมีอยู่สองสูตรดูซ้ายมือก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเด่นหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดให้ดูขวามือนะครับคือตัวชนคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนเลขหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปดดูขึ้นไปด้านบน ตัวชนเข้าเลขสี่นะครับออกสี่ สี่ หก อันนี้เป็นเด่นร้อยหน่วยนะครับเข้าหลักร้อย ดูขึ้นไปอีก เข้าเลขสองนะครับเข้าร้อยหน่วย ดูขึ้นไปอีกตัวชนผิดนะครับ เลขหนึ่งมันไปหลักสิบ อันนี้เป็นร้อยหน่วยก็ถือว่าผิดนะครับพอดูมาทางซ้ายมือดูเป็นรายสูตรเข้าทั้งสองสูตรนะครับ แต่ว่าตัวชนมันหลุดนะครับ น่าจะนำไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าตัวชนมันหลุดกี่ครั้งในสิบห้างวด เคยหลุดครั้งเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับสำหรับงวดนี้หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด ตัวชน นี่ตัวชนไม่น่าจะพลาดนะครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกับใบที่สองนะครับ ต่อกับใบที่สอง เอา โอ้ ต่อกับใบที่สอง เป็นของปีไหนเดี๋ยวค่อยดู เป็นหน่วยใบที่สอง ของปีหกหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่เป็นใบที่สองเป็นชุดที่สองผมจะชนครั้งละสองสูตรเท่านั้นนะครับ เพื่อหาเลขชน ถ้าเราชนหลายสูตรมีโอกาสหลุดนะครับ ตัวชนมันหลุดตัวสูตรไม่หลุดหรอกเด่นตั้งแปดตัวนะครับ โอ้อันนี้สิบห้างวด ผิดครั้งเดียว ขยายให้ดูก่อนนะครับ นะครับ ร้อยหน่วยแปดตัวทะลุโปรแกรมแปดร้อยกว่างวดนะครับปีหกหนึ่งชุดที่สองนะครับเลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงมีสองสูตรนะครับดูซ้ายมือก่อนสูตรที่หนึ่งเด่นห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่นเก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้า อันนี้ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ ดูขึ้นด้านบนนะครับตัวชนงวดที่แล้วมาครบนะครับสี่ สี่ หก ดูขึ้นไปอีกก็สอง ศูนย์ สองมาครบเหมือนกันร้อยหน่วย เพราะมันออกเลขเบิ้ล เลขหาม งวด แปดหนึ่งสอง เข้าหลักหน่วยตัวเดียวนะครับ ให้ทุกคนสังเกต สูตรที่สองนะครับดูซ้ายมือนะครับสูตรที่สอง มาครบร้อยหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาครบห้างวดติดแล้วนะครับ ร้อยหน่วย ร้อยหน่วยก็คือสี่กับหก สองไอ้งวดสองศูนย์สองก็สองกับสอง งวดแปดเจ็ดสองก็แปดกับสอง อันนี้เรียกว่าร้อยหน่วย เป็นเด่นร้อยหน่วย สูตรที่สองมาครบบ่อยนะครับ นำไปจับเป็น มาครบก็ได้นะครับให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะใช้เลขชนนะครับศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด เก้า สำหรับสูตรนี้นะครับจะมีอีกหนึ่งสูตรที่ผมนำเลขเลขเด่น สูตรที่เดินดีสองสูตรไปชนกันใหม่ รอชมกันนะครับ ว่าเป็นใบไหนผมก็จำไม่ได้นะครับ จนกว่าจะได้เห็นนะครับ อ่าอันนี้สูตรที่สามหรือใบที่สาม ร้อยหน่วยในตำนานใบที่สามของปีห้าเก้านะครับ ปีห้าเก้า เดี๋ยวจัดตำแหน่งก่อนเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ โอเค นี่นะครับร้อยหน่วย เดี๋ยวขยายก่อน ร้อยหน่วยแปดตัวทะลุโปรแกรมหกร้อยกว่างวดของปีห้าเก้าใบที่หนึ่งนะครับ เลขเด่นเลขชนดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับมีอยู่สองสูตร สูตรที่หนึ่ง ซ้ายมือนะครับหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่น เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ให้ดูขวามือนะครับคือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับชนหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า โอ้สูตรนี้ตัวชนเดินดีนะครับ ดูขึ้นเอ่อขึ้นไปด้านบน งวดที่แล้วเข้าเลขหกนะครับสี่ สี่ หก ดูขึ้นไปอีกสองศูนย์สองเข้าเลขสอง แปดหนึ่งสองก็เข้าเลขสอง สี่เจ็ดแปดมาสองตัวนะครับสี่กับแปดเพราะนี่คือร้อยหน่วยนะครับ เดี๋ยวดูตัวชนก่อน มันหลุดกี่งวด หนึ่ง สอง สาม โอ้หลุดสามงวด แต่ว่ากลับมาเดินแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวชนนะครับกลับมาเดินหกงวดแล้วเพราะว่าสูตรที่สองมันหลุดสองครั้งนะครับหนึ่ง สอง เออ อันนี้ก็ไม่หลุดแต่ว่าตัวชนไม่มา ใบนี้เลือกเป็นรายสูตรนะครับให้เลือกสูตรที่หนึ่งเด้อไปใช้ ตัวชนไม่น่าจะคือ ไม่น่าจะมา หรือว่ามาก็ไม่รู้นะครับไม่แน่ใจ นะครับโอ้ นะครับสูตรที่หนึ่ง ให้เลือกสูตรที่หนึ่งไปใช้นะครับไปกรอกในโปรแกรมจับชุดนะครับ ถ้าคิดเองก็ปวดหัวนะครับเลขหลายตัว ต้องกรอกโปรแกรมอย่างเดียวนะครับ ให้โปรแกรมมันจับชุดให้ เราไปต่อกับใบที่ ใบที่เท่าไหร่เนาะใบที่สามใบที่สี่อันนี้ใบที่สาม ไปต่อกับใบที่สี่ ใบที่สี่ อ่าใบนี้หรือเปล่าที่เดินดี ไม่แน่ใจ จะมีสูตรเดินดีสองใบ น่าจะเป็นใบที่ห้านะครับ อันนี้ก็เดินดีนะครับ นะครับร้อยหน่วยแปดตัวทะลุโปรแกรมหกร้อยแปดสิบหกงวดปีห้าเก้าชุดที่สองนะครับ เลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับแต่ว่าจะให้ดูช้าๆระหว่างสองสูตรนี้นะครับ ระหว่างสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองให้ดูช้าๆนะ สังเกตภาษาอังกฤษนะครับตรงไหนมีภาษาอังกฤษแสดงว่าสูตรนั้นเดินนะครับ ถ้าช่องภาษาอังกฤษมันว่าง แสดงว่างวดนั้นหลุด สังเกตสอง สองสูตรเลยนะครับใช้ดูช้าๆนะครับ นี่นะครับงวดที่ออก แปดเจ็ดสอง สูตรที่หนึ่งแหว่งนะครับเห็นไหมสูตรที่หนึ่งแหว่งไม่มีภาษาอังกฤษ ไม่มีไม่มีเอ่อแปดกับสองเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งหลุดนะครับ ส่วนสูตรที่สองมาครบบ่อยนะครับนี่สูตรที่สอง H H ก็คือหลักร้อย F ก็คือหลักหน่วยนะครับ ร้อยหน่วย H หลักร้อย F หลักหน่วยที่แหว่งก็คือไม่มี H ไม่ไม่มี F มันหลุดสูตรที่หนึ่งมันหลุดไปงวดหนึ่ง อ่าทีนี้ก็เดินทั้งสองสูตรเลยนะครับ ไม่มีแหว่งเลยนะครับ เลขเด่นเลขชนดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ สูตรที่หนึ่งซ้ายมือนะครับเด่นเก้าศูนย์หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่นสอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ให้ดูขวามือนะครับ คือเลขชนทั้งสองสูตรชนเลขศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือมาครบ ไม่รู้นะครับเดาว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัว ดูขึ้นไปด้านบนนะครับสี่กับหก มาสองตัวเลยดูขึ้นไปอีกมาเลขสองตัวเดียวเพราะมันออกหามนะครับสองศูนย์สอง ดูขึ้นไปอีกเข้าเลขแปดตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวชนเดินดีหรือเปล่าใบนี้นะครับ อ๋อหลุดครั้งเดียวนะครับ แปดเจ็ดสามเดี๋ยวขยายให้ดู นี่นะครับงวดดูซ้ายมือนะครับ งวดที่ออกแปดเจ็ดสาม ตัวสูตรเดินทั้งสองสูตร แต่ว่าตัวชนหลุดนะครับ ไม่มีแปดกับสามนะครับ แล้วมันก็เดินต่อตลอดเลยตัวชนโอ้นี่มันหลุดอีกสูตรหนึ่งโอ้ยอีกงวดหนึ่งแปดเจ็ดสอง ไม่มีแปดไม่มีสอง เลขเจ็ดไปหลักสิบแสดงว่าหลุด อันนี้ร้อยหน่วยเรากลับมาเดินต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกลับมาเดินต่อแปดงวด เราไปต่อกับใบที่ห้านะครับ น่าจะเป็นใบที่ห้าที่ นำมาจับกันใหม่ระหว่างสูตรเดินดีกับสูตรเดินดี สองสูตร ไหนนอนี่ เจอแล้ว อ่าใช่นี่ใบนี้แหละ ตัวชนเดินดี ตัวสูตรเดินดีตัวชนก็ต้องเดินดีนะครับ จะใช้ใบเดียวนี้ก็ได้นะครับ นำไปกรอกในโปรแกรม จับชุด นี่เดี๋ยวดูตัวชนก่อน ตัวชนหลุดงวดเดียวนะครับงวดที่ออกเก้าศูนย์หก ตัวสูตรเดินดีทั้งสองสูตรยังไม่หลุดนะครับแต่ว่าตัวชนหลุดงวดหนึ่ง เก้าศูนย์หก แล้วก็เดินต่อยาวมาเลยนะครับ ผมทำมาแค่สิบห้างวดนะครับ จริงๆสูตรมันเดินหกร้อยแปดสิบหกงวด ให้ดูตั้งแต่งวดแรกคงไม่มีประโยชน์นะครับเป็นอดีตไปแล้ว เรามาดูอนาคตดีกว่านะครับ นี่นะครับเด่นร้อยหน่วยแปดตัวทะลุโปรแกรมหกร้อยแปดสิบหกงวด ของปีหกหนึ่ง หนึ่งสูตรปีห้าเก้า หนึ่งสูตร เลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับขวามือนะครับตัวชนเดินดีมาก เพราะว่ารายสูตรเดินดีตัวชนก็ต้องเดินดีนะครับ มีอยู่หกตัวตัวชนงวดนี้นะครับ นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง ดูซ้ายมือก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเด่น สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ต่อมาขวามือสูตรที่สองเด่น เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด ให้ดูขวามือนะครับ คือเลขชนทั้งสองสูตรชนเลข ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า อันนี้นำไปใช้ได้เลยนะครับอันนี้มั่นใจมาก ผมมั่นใจอยู่สูตรอยู่แผ่นเดียวคือแผ่นนี้นะครับ นะครับเพราะว่าเลข เพราะว่ารายสูตรมันเดินดีทั้งสองสูตรนะครับเพราะฉะนั้นจึงมั่นใจ ว่าตัวชนต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้ดูขึ้นไปด้านบนตัวชนขวามือนะครับ มาสองตัวเลยนะครับสี่กับหก ดูขึ้นไปอีกที่ออกสองศูนย์สองเลขสองมานะครับ ก็แสดงว่ามันมาสองตัว สองศูนย์สอง ดูขึ้นไปอีกแปดหนึ่งสองมาเลขแปดตัวเดียว สี่เจ็ดแปดมาสี่กับแปด เจ็ดแปดสองมาสองกับเจ็ด เพราะนี่คือร้อยหน่วยนะครับ อันนี้ ชอบอยู่ใบเดียวนี่แหละ <coughs> ชอบอยู่ใบเดียวนี่นะครับ เพราะว่าเป็นการนำมาชนกันใหม่ระหว่างสูตรเดินดีกับสูตรเดินดีนะครับ นี่เห็นไหม ทุกคนอาจจะไม่เห็นจอเล็ก ตัวชน สิบห้างวดผิดงวดเดียว แต่ ตัวสูตรยังไม่หลุดเลยสักสูตรสักงวด จะใช้แค่นี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า นี่คือตัวชน ระหว่างสองสูตร ของใบนี้นะครับ ชอบใบนี้ที่สุดนะครับ ผมจะให้ดูสูตรที่สอง สูตรที่สองมาครบ มาครบบ่อย สิบห้างวด มาตัวเดียวสามงวดนอกนั้นมาครบเลยร้อยหน่วยเดี๋ยวให้ดูใหม่ขยายให้ดูใหม่นะครับจะไล่ให้ดูทีละงวดเลย เดี๋ยวครับดูซ้ายมือก่อนแปดเจ็ดสอง มาสามกับแปดมาครบนะครับ แล้วอันนี้มาตัวเดียวเลขเก้าออกเก้าศูนย์เจ็ด นี้มาตัวเดียวเก้าศูนย์หก นี้มาสองตัว ศูนย์กับเก้านี้มาสองตัวเก้ากับสาม อันนี้ อันนี้ก็ถือว่ามาครบนะครับมันหาม สองเจ็ดสองนะครับดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออกสองเจ็ดสอง แล้วก็ลงมาแปดเจ็ดสองมาแปดกับสอง แล้วก็หกศูนย์ห้ามาหกกับห้า ห้าสามศูนย์มาห้ากับศูนย์ สามมาตัวเดียว สี่ห้าสาม เจ็ดแปดสองมาสองตัวเจ็ดกับสอง สี่เจ็ดแปดมาแปดกับสี่ แปดหนึ่งสองมาแปดกับสอง สองศูนย์สองก็ถือว่ามาครบมามันมาเลขหามสองศูนย์สอง แล้วก็งวดล่าสุดสี่กับหก ออกสี่สี่หกนะครับ เอาไปวินกันก็ได้นะครับไปทำทำเป็นมาครบ ร้อยหน่วยก็ได้นะครับสูตรที่สอง เก้าศูนย์สองสามสี่หกเจ็ดแปด งวดที่แล้วผมทดลองทำดูนะครับนำสูตรนี้ทำเป็นมาครบ ได้สี่หกสี่แต่ไม่มั่นใจนะครับเลขอะไรจะออกสี่หกสี่ ก็เลยได้ ได้แต่ดูไม่ได้นำมาให้ดู ไม่ได้นำมาให้ไม่ได้นำมาเสนอ ให้ทุกคนได้เห็น นะครับอันนั้นเป็นการจับเล่นๆสี่หกสี่ งวดนี้ก็แนะนำให้แล้วนะครับ เดาว่า เห็นหรือเปล่าเนาะ เก้าศูนย์สองสามสี่หกเจ็ดแปด มาครบร้อยหน่วยนะครับ เดาว่ามาครบร้อยหน่วย ส่วนตัวชน เดาว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวร้อยหน่วยศูนย์สี่เอ้ยศูนย์สองสี่เจ็ดแปดเก้า เดาว่ามาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ นำไปใช้แผ่นเดียวก็ได้นะครับทั้งหมดมันมีห้าแผ่น ใช้สูตรน้อยๆนะครับถ้าอยากถูกบ่อยๆก็ใช้สูตรน้อยๆทุกหวยเลยนะครับ ใช้สูตรน้อยๆ โอเคสำหรับวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์ไปเยอะๆนะครับให้คนอื่นได้เห็นด้วยนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ